เบิ่ง ทุเรียนน้อยกำลังแตกยอดครับ แตกยอดงามครับพี่น้องครับ ปี 3 เดือนครับพี่น้อง ต้นกำลังงามยอดกำลังงามนะครับ แตกยอดเป็นพุ่มนะครับ เป็นตะเดียอยู่ได้กินนะครับ อันนี้2ปีนะครับอันนี้2ปี นะครับแตกยอด นะครับ แตกยอด ใส่ปุ๋ย ขี้ตั๊กแตนด้วยพี่น้องขี้ตั๊กแตนปาตากานะครับ รู้สึกว่าเยี่ยมนะครับ ครับเบิ่ง ปลูกครับพี่น้องปลูกเด้อนะครับ กำลังงามกำลัง สวยงามนะครับต้น2ปีก็ได้ นะครับนี่ต้น2ปีครับ2ปี ขี้ตั๊กแตนนะครับมาใส่ ครับงามครับพี่น้องครับ ปลูกครับผมปลูกเด้อครับ